เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมจะต้องแข่ง แล้วทำไมจะต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ
The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
สวัสดีครับโยชิ NEVONE ครับ
สวัสดีครับแทนคุณ NEVONE ครับ
สวัสดีครับ พร้อม NEVONE ครับ
สวัสดีครับ ตะวัน NEVONE ครับ
เพลงก็เป็นเพลงฟังง่ายครับ เป็นเพลงดนตรีแบบป๊อป จังหวะก็สนุกสนานรู้สึกอบอุ่นน่ารักสดใสครับผมก็จะมีความแตกต่างจากซิงเกิลแรกนิดนึง ยังไงซีพี่แทน
ใช่ก็คือมันแตกต่างจากซิงเกิลแรกเพราะว่าในซิงเกิลแรกเนี่ยมันก็จะแบบเป็น mood tone แบบความเท่ความสดใสใช่ไหมแต่รอบเนี้ยมันมาความสดใสน่ารักมากกว่า แล้วก็
มีความโตขึ้นนิดนึง
ใช่แล้วรอบเนี้ยเนี่ยเนื้อหาของเพลงนะครับก็จะสื่อสารเกี่ยวกับผู้หญิงที่ไม่มั่นใจเนี่ยแล้วแบบพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยก็จะพยายามบอกเขาว่าพวกเขาเนี่ยเรื่องไงมั่นใจแล้ว
สิ่งที่เธอเป็นมันดีอยู่แล้ว
ใช่ทำให้พวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยชอบเธอครับ
MV บรรยากาศก็คือต่างจาก MV เพลงแรกมากครับ เพราะว่าเพลงแรกเนี่ยถ่าย outdoor เยอะรู้สึกว่าอากาศก็จะร้อนแต่ว่าครั้งเนี้ยเราถ่าย
ถ่าย indoor
ในโรงหนัง
แต่ก็ร้อน
ไม่เย็นสบายเอาจริง
เออ
บรรยากาศมันก็ต่างกันแล้วแบบ storyline ต่างๆ มันก็แบบต่างกันด้วย แล้วก็มีพี่ฟอนด้วย
ใช่
แล้วรอบนี้เนี่ยเราก็ถ่ายในโรงหนังเนาะใช่แล้วพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยคือตอนแรก Shortcut เนี่ยเราเป็นเรียกว่าไงเป็นพนักงานส่งความสุขตำแหน่งแต่รอบเนี้ยสี่หนังสี่เรื่องครับ
พนักงาน
เริ่มจากน้องตอนดีกว่าเป็น
ก็เรื่องนี้ก็จะแบบว่าเป็นแบบสี่พระเอกแบบในแต่ละเรื่องครับผมอย่างเช่นของตะวันก็จะเป็นพี่เป้ในโฟคิงครับผม
โอ้โห
จริง ตอนที่ตะวันแบบแสดงใช่ไหมครับตอนก็แบบทำอย่างนี้เลยครับแบบเฮ้ยสวัสดีครับน้องเนี่ยแบบนี้เลย
เดินเข้ากองนี้เหรอ
ใช่เดินเข้ากองแบบนี้เลยจะแบบบิวตัวเอง แล้วก็ประเด็นคือทุกคนได้เป็นโฟคิงเหมือนกันด้วยครับทุกคน ใช่ทุกคนต้องไปดูใน MV นะ
นอกจากเราจะมีความซนแสบเท่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความอบอุ่นใช่ไหมครับ ก็ผมรับบทเป็นแจ็คในเรื่องไททานิกครับผม เป็นคนหล่อที่นิ่งแล้วก็สุขุม แล้วก็พร้อมจะให้ใจทุกคนนั่นเองครับ
โอ้ my god
เดินเข้ากองยังไง
อาจจะต่างจากตะวันครับผม เพราะว่าเราเดินด้วยความนิ่งและหล่อครับผม
ทักทายเพื่อนด้วยคำว่า
Hi Hello my name is Prom
เพิ่งสังเกตว่าทุกคนเป็นพระเอกหมดเลยใช่ปะ
ก็เป็นพระเอก
เป็นพระเอกเออเป็นตัวเอกในเรื่องเหมือนกัน ก็เป็นชักกี้นะครับจากเรื่องชักกี้ใช่ก็แบบเป็นผีน่ารัก
เออ น่ารักจริง
น่ารักจริงใช่ไหม
ใช่ พี่ถ่ายรูปเก็บไว้เต็ม
เพิ่งเท้าวิ่ง
ของเราก็รู้สึกว่าก็จะเหมาะกับคนแกลมๆแบบเรานะครับเราโยก็เป็นแจ็คฟอร์ดจากเรื่อง Rise of the Guardian ครับ ใช่ ก็เราเป็นอนิเมเหมือนจะเป็นแอนิเมชันเรื่องเดียววะ ใช่ใช่เป็นแอนิเมชันเรื่องเดียวครับ ก็โยก็จะเป็นคน character เจ้าชายน้ำแข็งเสกน้ำแข็งนะครับ ใช่ประมาณนั้น
จริงๆแล้วนะครับเราก็ได้มีโอกาสเจอพี่ฟอนต์เนี่ยครั้งแรกที่งาน Kazz Award ครับผมเป็นครั้งแรกที่เราได้แบบยืนเรียงกัน 5 คน
ใช
ตอนนั้นคือ่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาทำงานร่วมกันตอนนั้น
ใช่
ก็วิเศษมากแล้วพอได้เจอเป็นไงบ้างพี่แทน
ก็พี่ฟอนก็คือน่ารักมากสดใสมาก friendly มากคือตอนแรกมันก็ต้องเกรงๆกันอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าพี่ฟอนคือแบบ
ใช่ น่ารักเขาน่ารักจริงเขาน่ารักจริง
เหมือนน่ารักแล้วก็ friendly มากชวนเราคุยเยอะเราก็ชวนเขาคุยเยอะอะไรเงี้ยก็แบบเข้ากันได้ดีกับพวกทั้งสี่คน
ใช่ครับ บรรยากาศในกองก็เลยแบบ
ใช่
happy ผ่อนคลายด้วยใช่
happy มากใช่
ช่วยกันเชียร์ไว้ว่าใครจะเข้าเซตใช่ แล้วก็ แต่ละคนก็จะมีเต้น challenge กับพี่ฟอนต์
เออ
เออ
ใช่เหมือนโยก็มีแบบ
แต่ว่าเหมือนแอบเห็น
พี่โยมี special challenge
เหมือนแอบเห็นว่าพี่ โยมี special challenge
ก็รอรับชมนะครับ เพราะว่ายังไม่ปล่อย
หนึ่งเหตุผลนะครับที่จะต้องฟังเพลงเหตุผลข้อเดียวหรือ I Mean เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยครับจะได้รับ positive แบบความ positive จากพวกเราทั้ง 4 คนครับผมแล้วก็ได้รับกำลังใจได้รับความมั่นใจมากขึ้นจากเพลงนี้ครับเพราะเพลงนี้มันแบบมันปลอบทุกคนตลอดเวลาเลยครับในการฟังครั้งนี้เราฟังตอนไหนก็ได้แบบตอนอาบน้ำตอนนั่งรถก็คือฟังสบายๆน่ารักน่ารักได้เลย
ใช่แล้วถ้ายังใครยังไม่มีพระเอกนะครับขอให้พวกเราเป็นพระเอกในดวงใจนะครับผม
รอยยิ้ม เพราะว่าในวันเราแบบมีแบบไอคอนแน่นอนครับ คือไอคอนเรามีความเป็นรอยยิ้มใช่ มันจะแอบแฝงอยู่ในทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ NEVONE
ความซนครับผมในวันเนี่ยก็ทั้ง 4 คนก็มีความซนในแต่ละแบบของตัวเองใช่
ก็สำหรับผมนะครับก็นึกถึงความเยาว์วัยครับผมเพราะว่าเป็น The One in Neverland ใช่เหมือน NEVONE ครับผม
กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นแบบความสดใสที่เป็นแบบสีสันแบบทุกคนเห็นแล้วแบบว้าวเลยอะแบบเห็นแล้วแบบสดใสกระแทกตาเลยใช่
ว้าว ครับผมก็ฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับเพลงเหตุผลข้อเดียวกับผมแล้วก็สามารถไปรับชม MV นะครับได้ที่ Brick Official แล้วก็ RS Music Thailand ครับ
แล้วก็ทุกคนสามารถติดตาม NEVONE นะครับได้ที่ NEVONE Official ทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็ Brick Entertainment ด้วยครับ
เย้
เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมจะต้องแข่ง แล้วทำไมจะต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ เธอไม่เคยแพ้เขาหรือใคร ไม่ว่าใครจะเล่นใหญ่ไม่ว่าใครจะคิดไง เหตุผลข้อเดียวสุดท้ายฉันชอบเธอ